เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นวัน พระจันทร์เต็มดวง 15 ค่ำของปลายปีนะคะ เดือน ธันวาคมเกาะพะงันก็มีฟูมูลจัดฟูมูลปาร์ตี้นะคะ ผู้คนก็แน่นอยู่ที่บน หาดริ้นเลยนะคะ หาดริ้นอยู่ห่างจาก หาดเจ้าเภาที่เราอยู่นี่ 25 กิโลนะคะ ก็ขับรถไปประมาณ 40 กว่านาที ถ้าเราขับช้าๆนะคะ เพราะว่ามันเป็น ภูเขา ที่โค้งไปโค้งมาเนาะ ผู้คนเข้ามาเปิดหน้านะคะ เบียดเสียดไหลชนไหลค่ะ แล้วไอโอไมครอนมาถึงเกาะสมุยที่รายงานแล้ว 3 ราย จากประเทศอังกฤษ2 อเมริกา1นะคะ วัยรุ่นทางนั้นเลยนะคะ วัยทำงานวัย 40-50 แต่แปลกใจมากนะคะ ที่เขาบอกว่ามันเป็นโรคที่รักษาที่บ้านได้ แต่ประโคมข่าวน่าดูนะคะ กรมควบคุมโรค คนเขาจะทำงานก็ทำให้เขาลังเลนะคะ แต่ว่าที่กักตัวอยู่ที่ เกาะพะงันวันนี้มีรายใหม่7รายนะคะ แล้วก็ ที่สมุยพูดถึงโอไมครอนมาถึงสมุยกับบนฝั่ง Surat Thani 1แต่วันนี้น่าจะมีของเกาะพะงันแน่นอนแต่รอรายงานวันพรุ่งนี้นะคะ เอาข่าวจากเกาะพะงัน ฟูมูลปาร์ตี้มาส่งนะคะ เจ้าของ ผู้ประกอบการทั้งหลายก็คึกคักคึกคืนนะคะคึกคักจริงๆของเราก็คึกคักเหมือนกันค่ะคึกคักแบบ ที่เราต้องเตรียมตัวเพื่อรอรับลูกค้าที่จองเข้ามาก่อนปีใหม่นี้เนาะ ทำตัวให้ กลมกลืน กับความเป็นปัจจุบันนะคะไม่ต่อต้านแต่เราก็ ต้องปกป้องหรือป้องกันตัวเองอย่างดีนะคะคนที่ทำหน้าที่ทุกคนไม่ว่าหมอพยาบาลหรือชาวบ้าน ผู้ประกอบการต่างๆไม่มีใครอยู่เป็นสุขเลยนะคะเราก็ต้องช่วยเหลือกัน ด้วยตัวเราจากต้นทางคือบ้านของเราตัวของเราก่อนที่จะถึงชุมชนก่อนถึงจะถึง ส่วนรวมนะคะ ทุกคนก็ต่างคนต่างกลัวแต่ก็ต่างคนต่างหวาดผวาว่าจะไม่มีกินนะคะประมาณนี้เนาะ ก็รอดูอีกทีนึงเพราะว่ามันเป็นความกดดันของกลุ่มคนที่ต้องรอตรวจโรคนะคะรักษาโรคหรือว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนเนาะ หมอก็มี งานทำอย่างหนักทุกวันมาตั้งเป็น 2-3 ปีแล้วไอ้พวกเราก็ไม่มีกินมาอย่างหนักตลอด 2-3 ปีเลยค่ะ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นบ้านเช่าเนาะ ทำได้นะคะ แล้วก็คือ มันเป็นการที่จะต้องเอาตัวรอด ต่างคนต่างเอาตัวรอดนะคะ เขาก็ไม่ได้จับไม้จับมือกันเพื่อให้มันเหมือนกันหรอก ขอให้ฉันได้ก่อนให้ฉันหมดก่อนนะคะ แต่ถ้ามันถึงนะวาระชาติต้องการเขาก็ช่วยเหลือกันดีนะคะ คนที่นี่พูดถึง ก็ไม่ใช่เรื่องทางร้ายนะคะ มันก็เป็น นิสัย ส่วนตัวของแต่ละที่แต่ละคนเนาะ แต่ว่าชุมชนก็ทำกติกาให้มันได้ตามกติกาและกำหนดของเขานะคะ เราก็จะอยู่ไป ปฏิบัติตน ตามที่ กรมควบคุมโรคให้เรา เป็นแนวทางไว้อย่างดีนะคะ แล้วก็ เขาก็ไม่ให้ทุกคนมีแบสเกตหรือว่ากระแป๋งนะคะ กระปุกหรือกระแป๋งพลาสติกนะคะ ที่ว่าเอาเหล้าใส่รวมกันกับเครื่องดื่มที่เป็นยาเครื่องดื่มชูกำลัง เหล้าแบนเหล้าขวดอะไรเทลงไปในกระป๋องเดียวกันน้ำแข็งเต็มถังนะคะ แล้วก็ใช้หลอดดูดเขาไม่ให้ใช้ร่วมกันแบบนั้นแล้วนะคะ ถึงจะหลอดคนละอันก็ไม่ให้ดูดในถังเดียวกัน ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นกลายไปว่าไม่มีเหล้า mix ดังนั้นแล้วนะคะแต่ถ้าจะมี mix อย่างนั้นก็ต้องเป็นเหล้าปั่นแก้วใครแก้วเขานะคะ ปิดฝาไว้แล้วก็เดินดูดกันไปเนาะ ก็ดูตามธรรมชาตินะคะ มันก็กลับมาคึกคักเหมือนที่เคยเป็นนะคะ ตามที่ผู้ประกอบการพื้นที่ส่งภาพมาให้ดูเนาะ แล้วเราก็พูดถึงเราเห็นเราก็ดีใจกับทุกคนนะคะ คึกคักแน่นอนค่ะทุกคนปีใหม่นะคะ แต่ทุกไปไหนมาไหนได้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่า จริงๆโอไมครอนรักษาตัวที่บ้านได้ เพราะฉะนั้นเราก็การ์ดอย่าตกนะคะ ดูแลสุขภาพตัวของเราเองให้ดีก่อนที่จะเข้าไปถึงชุมชนนะคะ คนไหนเขาไม่ใส่ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะ เราใส่ของเราให้เต็มที่เขาไว้นะคะ ไอ้แมสเนี่ย ถ้าเราดูแลปกป้องตัวเองดี มันไม่เป็นหรอกค่ะ มันเป็นไปไม่ได้เนาะ เราก็จัดการตามหน้าที่ของเรานะคะ วันนี้อยู่ทางนี้ก็ เตรียมตัวไว้นะคะ อะไรก็ที่เราพอจะจัดทำได้ให้มันเกิดในประโยชน์ที่ดี เราก็ทำให้มันเกิดประโยชน์สำหรับส่วนรวมและส่วนตนนะคะ ไม่ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะ ก็ที่บกพร่องไปบ้างก็เพราะว่าการระบาดที่เขาไม่ให้ผู้คนไปมาหากันเนาะ มันก็เลยทำให้หลายแห่ง หลุดลอยไปเปลี่ยนเจ้าของไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องยึดติดหรอก เพราะว่าพอมันเปลี่ยนเจ้าของไปเจ้าของใหม่เขาก็มาสปีดเหมือนเดิมนะคะ อาจจะเปลี่ยนรูปแบบรูปทรงก็เหมือนเราใส่เสื้อตัวเก่าก็เปลี่ยนเสื้อตัวใหม่เนาะ อาบน้ำปะแป้งแต่งตัวแต่งหน้ากันคิ้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้มันใหม่ตลอดเวลานะคะ การทำรีสอร์ทหรือการทำบ้านเช่าเนาะ ถ้ามันเก่าเราก็ต้องเอา เป่าฝุ่นมัน ใส่ สีมันเปลี่ยนรูปทรงมันนิดหน่อยนะคะ ทำให้มันดูออกมาดีเนาะ ทำให้มันดูใช้ได้มากๆ แล้วอันนี้มันก็ทำให้เรา ไปรอดในรูปทรงที่ผู้คนมองเห็นนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องดีอีกเรื่องนึงเนาะ จริงๆแล้วอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรมั่นคงนะคะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยนแปลง มันจะปรับตัวเข้ากับปัจจุบันเขาไม่ได้นะคะ เอาความตื่นเต้นมานั่งเล่าอยู่ในคลิปนะคะ ก็ได้คลิปเดิมๆที่ ไปเดินที่เดิมๆมานะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำเดินตลอดนะคะ ไปเรื่อยๆ ตามที่เรามันตรงไหนใกล้เราไม่อยากออกไกลก็ไปใกล้ๆบ้านนะคะ ช่วงนี้มีคนเข้าออกก็เป็นประปรายอยู่นะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทำให้พอมียากระใสเกิดขึ้นกับชาวเกาะนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หนาแน่นอะไรต้องรออย่างน้อย 2-3 ปีนู่นนะคะ แต่ช่วงนี้ก็เรียกว่าให้มีพอน้ำเลี้ยงอาตมาได้นะคะ เจ้าไหนที่เขาทำบ้านใหม่ๆมา การตลาดดีนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาจะติดต่อทางเพจ Facebook กันอยู่แล้วนะคะ ถ้าทำกลุ่มทำเพจไว้ หรือเราอยากได้เอาบ้านของเราไปขายในหน้าเพจ บ้านเช่า เกาะพะงัน เกาะพะงัน Rental House อะไรก็ว่าไปนะคะ เราก็จัดไปนะคะ เดี๋ยวฝรั่งก็มาอ่านเจอเนาะ ถ้าเราทำคำแปลไว้เรียบร้อย มันถ้าคนไทยกดมันจะขึ้นเป็นภาษาไทย ถ้าต่างชาติกดก็กดแต่ละชาติมันจะขึ้นเป็นภาษาของเขาทันที เพราะเราตั้งโปรแกรม automatic ในการแปลไว้เรียบร้อยเนาะ ยุคนี้ก็ไม่ต้องไปใช้มือแปลอะไรเลยนะคะ นี่คือ ความเป็นอยู่ของชาวเกาะนะคะ สนุกมากนะคะ ตอนนี้มันคึกคักก็ทำถึงจะ ไม่มีอะไรเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่มันก็เหมือนกับเราหยอดเมล็ดพันธุ์ใหม่เข้าไปนะคะ จากของเก่าที่เรารื้อทิ้งนะคะ รื้อไปเลยของเดิมนี่มันไม่ย้อนกลับมาแล้วนะคะ การปาร์ตี้ประเภทใช้หัวชนกันกิน เหล้าหรือว่าเครื่องดื่มในกระแป๋งในกระป๋องเดียวกันหลอดคนละหลอดแล้วเอาหัวจุ่มดูดเฮเฮเฮอย่างนี้ไม่มีแล้วนะคะ เขาก็เอาเป็นให้มันเป็นพอสีสันเนาะแต่ว่ารายได้ก็คือกลับมาแน่นๆนะคะ ถ้ามีอีกสัก 4-5 ครั้ง คนที่เกาะที่หาดริ้นเขาก็บอกว่าน่าจะฟื้นตัวอย่างดีเลยนะ เชื่อไหมว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่อยากจะออก อิสระนะคะ ต่างชาติก็มากมายที่เขาตั้งใจมานะคะ เขาเที่ยวบนฝั่ง เขาเที่ยวเลาะๆในประเทศไทยต่อไป เขาก็ไปประเทศเพื่อนบ้านของเราเช่นกันนะคะ มาดูกันว่าช่วงปีใหม่นี่จะเป็นยังไงเนาะ เอาเป็นว่าขอให้ ทุกคนได้ รับฟังข่าวจากเกาะพะงันนะคะ วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ 7 ราย จะเสียชีวิต 1 ราย เมื่อวานนี้ 14 รายนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าโอไมครอนจะจัดการกับชาวเกาะพะงันนี่มีกี่รายนะคะ แต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะคะ ที่เขาตรวจเชื้อเจอที่สมุยนะคะ แต่ที่บนฝั่งเกาะ Surat Thani ไม่ได้แจ้งว่าเป็นคนที่ไหนเนาะ หรือเราอ่านข่าวไม่ละเอียดก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้จะนำมาเล่าเรื่องความเป็น เกาะพะงันในช่วงใกล้ๆกับMerry Christmas and Happy New Year นะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ มันเป็นช่วงเทศกาลอยู่แล้ว ถ้าเขามาก่อนปีใหม่นี้เขาก็จะมีความสุขสนุกสนานได้แว้นมอเตอร์ไซค์ไปแวะหาเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนแวะมาหาเราเราก็ยังได้มีโอกาสได้นั่งโม้กินดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ ช่วงนี้เนาะ เพื่อนๆที่มาจากต่างชาติ โอ้โห exciting น่าดูนะคะ ได้เจอกันมีความสุขมากๆจริงๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพขอบคุณนะคะ ทุกคนคอมเมนต์ไว้ Merry Christmas and Happy New Year anyway for everyone นะคะ มันเป็นความเบิกบานใจนะคะ จริงๆแล้วเหมือนกับว่าถ้านักจิตวิทยาเราจะเล่าให้ฟังอีกครั้งนะ ถ้าเขามาฟังเราเนี่ยเขาจะคิดนะคะว่าเราเนี่ยน่าจะมีความในใจอะไรทำไมถึงบวกบวกตลอดเลยนะคะ ทำไมไม่คิดเป็นลบนะคะ เราลบมาเยอะแล้ว ลบในใจ ลบเอาออก ลบออกอย่างดีเลยค่ะ แล้วเราก็เตรียมตัวพลังบวกไว้ ถึงแม้จะมีน้อยเข้ามา แต่ความเป็นอยู่ของเราก็เริ่มดีขึ้น เริ่มจะโอเคนะคะ ถึงมันจะไม่มีเราก็ขวนขวายให้มันพอได้ดูแลต้อนรับผู้คนนะคะ แม่ค้าร้านข้างๆบ้านก็คึกคักมาตลอดเดือนเลยค่ะ